ขึ้นเนินลงนาตึ๊บ ถึงแล้ว
ไม่ใช่ เขา มาจากไหนไม่รู้เนี่ยว่าจะ
หมดเจ๊เกาให้
หนึ่งร้อยเจ็ดครับ หมู่แปด ตำบลเขาคลอง อำเภอหนองสัง
ครับขับว่าไงครับ
มาจากทางนี้ครับไปตลาดนัดมา
ไปตลาดมาแล้ว
กำลังจะกลับบ้าน
ครับไปทางไหนครับบ้านอ่ะ
บ้านจะไปทางนี้ที่ไปถนนใหญ่
อ๋อแล้วรถเก๋งมาทางไหนครับ
เขามาจากทางนี้ครับ
แล้วพี่ขับไวไหมครับพี่
ไม่ครับผมมีเด็กมาผมไม่ขับเร็วแล้ว
อ๋อ
ผมมีลูกมาผมขับมาช้าๆแต่เนี้ยผมพยายามเบรกแล้วถ้าผมไม่เบรกชนข้างประตูผมเต็มแน่แล้ว
รถ อ๋อ
แต่ในวันเบรกแล้วมันก็ยังชน <laughs> มันจะทำยังไงกัน
ไม่ทันเจอเห็นว่ามันมันคือสี่แยก ผมก็เลยไม่ได้ชะลอก็ขับมาในแต่ว่าไม่ได้เร็วมากหรอกเพราะขับในชุมชนแต่ว่าแค่ไม่ได้เออชะลอ
มาต่อ
แล้วก็ ขับผ่านมาปุ๊บถึงเห็นว่าอ๋อมันคือสี่แยกแล้วก็ รถเจอรถพอดี มาจากลานสักครับ
ครับ มาจากลำสักเส้นไหนฮะ
จะไปจะกลับกรุงเทพครับ
แล้วพี่เห็นเขามาไหมครับ
ไม่ไม่ทันได้เห็นเพราะผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มีสี่แยก
อ๋อไม่เคยมา
เออใช่ครับ
พี่มาไวไหม
ก็น่าจะ อืม สี่สิบห้าสิบเลย
ไม่รู้จักทางด้วยเนาะ
เออครับ
แล้วก็ตูมเลย
อ่าครับเบรกไม่ทัน
เก็บผักอยู่หน้าบ้านแล้วได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถชนกันก็เลยละแล้วก็วิ่งออกมาเลยพอวิ่งออกมาเห็นก็ รถ เก๋งล่วงไปอยู่ในเหมืองรถกระบะอยู่บนถนนแล้วก็สอบถามแล้ว เขาว่ารถเก๋งอ่ะมาจากทาง ทางขาน้ำโจร จะไปห้วยโศก
ครับ
แล้วก็รถกระบะเนี่ยกลับจากหนองข้าวบุ้งจะไปประดาหัก
ครับ
ก็เลยมาจุดนัดพบเจอกันที่สี่แยกเออเห็นคนขับเขาว่าเขาเปิด จี พี เอส นำทางมานะเพราะว่าเขาไม่รู้เส้นทางไม่รู้เส้นทางเลยเปิด
อ๋อ
จี พี เอส นำทางมา แล้วก็
เลย
น่าจะไม่น่าจะไม่ไม่ไม่ชำนาญเส้นทางด้วยเพราะว่าเป็นคนต่างถิ่น